ทุกตัวเลย งานดีจริงๆพี่ขายดีนะคะ ขายหมดไปแบบ หลายพันลูกแล้วลูกค้ารุ่นเนี้ย เพราะว่าโปรให้เพราะว่าของมันมีเยอะนะคะ มีหลักพันกระสอบเลย ใครอยากขายสั่งได้เลยราคานี้นะคะ คุ้มสุด เหมียวเหมียวอันนั้นก็เอามาเลยอันนั้น อันนี้ ไม่อันนั้น มันมีค้าสีมาเลยลูกค้า สีสวยนะ รุ่นนี้จะขายแบบได้เรื่อยๆเลย ขายได้น้องๆวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะขายได้หมดเลย ขายได้ทั้งปีด้วยนะคะ ผ้าไม่หนาลูกค้าใส่สบาย เอาไปรีดนิดนึงก็ได้นะคะ ต้นทุนมันอยู่ประมาณสิบ สิบกว่าบาทอะค่ะลูกค้า ขายยังไงก็ได้ สีสันก็มีนะคะ สีแบบ ฉูดฉาดก็มี สีพื้นก็มีนะคะ นี่ตัวนี้ป้ายห้อยเลยเออ
ป้ายห้อยเลย
สีพาสทงพาสเทลมีหมดนะคะ เอาไปคัดไปแยกกันเลย รีดนิดนึงก็ได้นะคะ ใครแบบมีเวลาก็รีดหน่อย ใครไม่มีเวลาก็ตามนั้นเลยพี่ <laughs> แต่ถ้ารีดมันจะดูดีนะคะ มันจะดูน่าซื้อ เออ ทรงสวยดูดิ
อืมตัวนี้เป็นคาโก้ละ
อืม เป็นเหมือนแบบทรงคาโก้นะคะ ไซส์ใหญ่ไหม ไซส์เริ่มที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด บวกลบค่ะพี่ เป็นเอวยางยืด บางตัวมีเชือกผูก เชือกปรับระดับไซส์ได้นะคะ ก็จะทำให้ใส่ได้หลายไซส์ขึ้นนะคะ อืม ไซส์ก็รวมๆมาค่ะ แต่ส่วนมากก็คือขายสาวอวบกำลังดีลูกค้า อวบหน่อยนะคะ มันคุ้มตรงที่มันเป็นโปรอ่ะพี่ จริงๆหนูขายกัน สองพันเก้าร้อย นะ โปรให้เหลือ พันเก้าร้อย เท่ากับลดไปลูกละพันเลยนะคะ คุ้มมาก มีประมาณร้อย ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ประมาณเนี้ยลูกค้า บวกลบนิดนึง เป็นไปได้ที่จะมากกว่า ร้อยห้าสิบ หรือน้อยกว่า ร้อยห้าสิบ นิดนึง จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ต้นทุนมันจะสิบกว่าบาทอะพี่ สิบต้นๆเลยนะ ขายง่ายค่ะ ต้นทุนต่ำกำไรดี มีลูกค้าหลายๆคนนะที่ขายแต่รุ่นนี้อย่างเดียวแล้วขายดีด้วย บางคนมาอาทิตย์หนึ่งหลายลูกเลยลูกค้า ใครยังไม่เคยลองลองได้เลยนะ ราคาแบบนี้ไม่รู้ว่าจะจะได้ถึงเมื่อไหร่นะคะ ลูกค้า เพราะว่าสินค้าที่เราโปรบางรายการเริ่มมีการปรับราคาขึ้นกันไปแล้วนะคะ แต่รุ่นนี้ยังขายให้ราคาโปรพันเก้าอยู่นะ
สวย
ใครอยากได้จัดเลย วันนี้เหลือพร้อมส่งไม่ถึงสิบลูกแล้วลูกค้า แต่พรุ่งนี้อาจจะมีมาลงเพิ่ม สั่งไปแล้ว รีวิวรับได้ค่ะ พี่พี่กวางทองปะรีวิวรับได้พิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะ ได้ทุกตัวนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใครจะเอากระสอบรีวิวพิมพ์รับรีวิว ใครอยากเปิดกระสอบใหม่ พิมพ์ พิมพ์รับกระสอบใหม่ใน inbox ได้เลยค่ะ งานโปรลูกค้าขายแบบไม่ต้องคิดเยอะราคานี้นะคะ พันเก้าเท่านั้นจ้ะ รุ่นนี้เป็นรวมเนื้อผ้าค่ะพี่ มี cotton มีลินิน อาจจะมีโพลีบ้างนิดหน่อย แต่ส่วนมากเป็นเป็น cotton นะ ผ้าแบบนี้จะเป็น cotton ซะแบบส่วนมากนะคะ ผ้าสะอาดนะลูกค้า เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย ไม่เยอะนะคะ รูด ต้องรูดเชือกมันนะ
อะไรจะขนาดนั้น
<laughs> รูดได้ปะ นี่นะคะ ลองดูพี่ผ้ามันค่อนข้างสะอาดอยู่นะ พูดถึงราคานี้นะคะ
ไซส์แบบบิ๊กไซส์เลยอะ
ใช้ได้เลย <coughs> ได้เลยพี่กวางทองรับรีวิวนะคะ
ไซส์แบบ
เดี๋ยวปักหมุดให้ คุณพี่แคปหน้าจอทัก inbox ได้เลยนะคะ ใครสนใจจะสั่งนะคะ ใช่ใช่มันเป็นเอวยืดค่ะคุณพี่ เป็นเอวยืดหรือว่าเอวสม็อกนะคะ ขายง่ายนะคะ เอวแบบยางยืดใส่สบายๆค่ะ บางคนน่ะพี่ขี้เกียจวัดไซส์อ่ะ เขาก็จะขายเอวยางยืดกันแบบนี้แหละ ผ้ามันดีลูกค้า ผ้าใช้ได้เลยแบบราคาคุ้มอ่ะ คุ้มกับราคานี้แน่นอนนะคะ ถ้าใครที่เป็นลูกค้าประจำโกดังเราจะเห็นว่ารุ่นนี้เราขายเยอะมากๆ เราลงของเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่เราเหมือนแบบ ยังไงอะเหมาเหมาล็อตมาพี่มันมีแบบเป็นพันๆลูกเลย เหมาล็อตมาเราก็เลยได้ราคาถูกนะคะ พอได้ถูกเราก็มาทำโปรให้ลูกค้านะคะจริงๆเราสามารถขายแบบ สองพัน อัพได้นะลูกค้า แต่เราอยากทำโปรให้ลูกค้านะคะ ก็เลยทำโปรนี้ให้ คุ้มแน่นอนนะจ๊ะ ให้ดูได้ทุกตัวเลยพี่ ให้ดูได้หมดเลยอะ เป็นรวมเนื้อผ้าจ้าคุณพี่อาจจะมีคอตตอนลินินโพลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมๆแต่ส่วนมากจะเป็นคอตตอนนะคะลูกค้า แต่ผ้ามันไม่หนาเตอะนะผ้าใส่สบาย เหมาะกับอากาศบ้านเราอยู่คุณพี่บ้านเราใส่ได้ ใครจะเอาแคปหน้าจอสั่งใน inbox ได้เลย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่ากันทุกกระสอบนะจ๊ะรุ่นนี้ กระสอบรีวิวกระสอบใหม่ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่ากันจ้ะ งานดีนะคะงานดีใช้ได้เลยสียังสดอยู่ลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะนะคะไม่เยอะไปคัดคัดเอายังไงก็กำไรค่ะคุณพี่
กระสอบนี้มีรู
อืมตัวนี้ลีนะ ป้ายห้อยค่ะ เนี่ยผ้ายังดีอยู่เลยลูกค้ายิ่งรีดยิ่งดูดีนะคะ ขายตัวละห้าสิบบาทก็ได้นะคะ พี่ลองคิดดูพี่ลองไปคัดห้าสิบบาทอะ ห้าสิบบาทห้าสิบตัวก็กำไรแล้วว่าห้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 ายี่ห้าป่ะวะ สองพันห้า แต่จริงๆถ้าสมมติคัดห้าสิบบาทร้อยตัวอย่างเงี้ยพี่ได้ห้าพันแล้วอะเนาะ ห้าพันซื้อไปพันเก้า แต่กระสอบหนึ่งมันมีประมาณร้อยร้อยห้าสิบ ได้นะร้อยห้าสิบน่าจะได้อยู่ บวกลบนิดหน่อยลูกค้า เสียงอะไร ใครอยากได้ทักเลยนะคะ พันเก้า เดี๋ยวป้ายให้แคปนะลูกค้า มาจ้ะวางเลยจ้ะ ป้ายฉันปลิว ป้ายโลกลูกค้าจ๋านี่นะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทใครสนใจแคปหน้าจอทัก inbox ได้เลยเดี๋ยวต่อไปเปิดให้อีกคลิปหนึ่งนะคะรอกันได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ